ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า พามพามพาม สวัสดีครับ ฝากช่อง Top Thailand อย่าลืม กดด้านล่างกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่อง Top Thailand ด้วยนะครับ สวัสดีครับมาพบกับช่อง Top Thailand อีกครั้ง วันนี้ผมจะมาแนะวิธีซื้อของออนไลน์สำหรับคนที่ซื้อของออนไลน์ซื้อแล้วผิดหวังเพราะอะไร คืออย่างนี้ครับสำหรับท่านที่สั่งของออนไลน์ จาก เว็บ ลาซาด้า ทำไมถึง สั่งแล้วผิดหวัง สั่งไปแล้วแต่ ทำไมได้ของ ไม่ได้อย่างที่ต้องการ เพราะอะไร เวลาสั่งนะครับ สำหรับคนที่มี โหลดแอป ลาซาด้า อยู่แล้ว ทำไมถึงสั่งไม่ได้สมมุติว่าผมสั่ง กล้องถ่ายวิดีโอ แต่ในเพจเขียนรูปไว้ว่ากล้องวิดีโอราคา 500 บาท จากราคา 1,300 บาท ตอนที่เราสั่งเนี่ยครับ เรากดคลิกเข้าไปซื้อ เราดูก่อนว่าตอนคลิกเข้าไปซื้อเนี่ย มันจะมีบอกว่า ขากล้องกรอบกล้อง สมมุติว่าขากล้อง500 บาทกรอบกล้อง200 บาท ตัวกล้องครบชุดมันก็จะมีครบชุด3ชุดที่3ก็คือ 1,300 บาท บางคนกดเข้าไปปุ๊บ แล้วกดสั่งซื้อเลย มันก็เลย กลายเป็นว่าสั่งผิดแล้วไม่ได้ของ ที่ต้องการนะครับแล้วอย่าลืมก่อนที่จะสั่ง เลื่อนไปดูรีวิวนะครับว่า คนที่สั่งก่อนเราเนี่ย มันโอเคไหมมันได้ของตรงไหม ร้านค้าร้านแต่ละร้านบางทีหลอกก็มีนะครับ เราต้องดูที่คอมเมนต์ แล้วก็ เลื่อนดู การ ที่เขาโพสต์ ว่าเขาให้อะไรแน่บางทีภาพ ที่เขาเป็นสื่อโฆษณาขายของ เราอาจจะคิด ด้วยความที่ว่าเราไม่ ชำนาญในเรื่องการซื้อของออนไลน์ แล้วก็ ไปดูตามที่ผมบอกนะครับ แล้วเราจะไปชมภาพกันนะครับ แต่อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ หากคลิปนี้ มีประโยชน์กับคนที่สั่งของออนไลน์ เดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยครับ ผมจะพาไปดูภาพ กับ Top ThaiLand
สำหรับคนที่มีแอปอยู่แล้วนะครับเราก็เข้ามาหน้าหลัก สมมุติว่า ผมจะซื้อ ขาตั้งไฟไลฟ์สดนะครับ จะเห็นได้ไหมตรงที่ผมวงกลมสีแดงนะ แล้วก็กดเข้าไป ตัวนี้ผมจะกดเข้าไป แล้วเราก็มาถึงหน้านี้นะครับหน้าที่เราจะสั่งซื้อ ที่จะเพิ่มลงรถเข็น พอเรากด หลังจากที่เรากดเข้ามาเราก็จะอยู่หน้าจอ ตรงนี้นะครับเราก็จะเลื่อนขึ้นตามลูกศร เลื่อนขึ้นนิดนึง แล้วก็จะมี คำว่ารีวิวเห็นไหมครับภาพด้านบนที่ผมวงกลมสีแดงไว้ แล้วเราก็จิ้มไปที่รีวิวเลยครับ แล้วก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับเราก็อ่านคอมเมนต์ เห็นไหมครับเขาจะเขียนว่าน่ารักดีสินค้าแพ็คมาใหม่เลยค่ะ แล้วก็บอกว่าอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็บอกว่า ไฟสว่างดีมากครับร้านนี้ส่งตรงตามที่ส่งระยะเวลาในการที่ ส่งรวดเร็ว และเรียบร้อยนะครับ พอเราดูคอมเมนต์เสร็จแล้วก็กดสั่งซื้อเลยพอเรากดสั่งซื้อนะครับเราก็จะมาเจอที่หน้านี้ หลังจากกด เข้าในปุ่มสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วก็จะมาเจอหน้านี้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เราดูที่ เห็นไหมครับ ตรงที่วงกลมสีแดงมันจะมี 1 คือขากล้อง 2 ก็คือหลอดไฟไฟ 10 นิ้ว 3 ก็คือไฟครบชุด ก็ เหมือนที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับมันจะมี ก่อนที่เราจะซื้อ ว่าทำไมเราถึงซื้อไม่ตรง เราต้องมาดูหน้านี้ครับมันจะมีให้เลือก ถ้าผมกดเห็นไหมครับวงกลมสีแดงขาตั้งไฟมันก็จะขึ้นราคา52 บาท แล้วก็ถัดมาเป็นไฟ 10 นิ้วขึ้น106 บาท นี่แหละครับก่อนที่เราจะสั่งเราสั่งไม่ครบชุดเฮ้ยเรากด ซื้อของแต่ว่าทำไมมันหลอกเราทำไมเราถึงได้ไม่ตรง นี่แหละครับบางท่านไม่ชำนาญในการสั่งซื้อหรือว่า ยังไม่รู้หลักการวิธีใช้โปรแกรมสั่งซื้อผ่านออนไลน์เราต้องมาดูจุดนี้อีกครับ ว่า ตอนที่เราจะสั่งซื้อเนี่ยเราได้กด เลือกไหม ตรงนี้ครับคือสิ่งสำคัญแล้วก็อย่าลืมเลยนะครับรีวิว เนี่ย ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการซื้อของออนไลน์เราต้องดูก่อนว่าร้านเนี้ย ถ้าร้านไหนซื้อแล้วเป็นสินค้าที่ได้ตามต้องการลูกค้าที่ซื้อไปก่อนหน้าเราเขาก็จะรีวิวลงไว้ครับเขาก็จะบอกรายละเอียดลงไว้ จากหน้าที่ผ่านมาเราได้เลือกแล้วนะครับแล้วก็ตกลงว่าซื้อ1ชุด มันก็จะขึ้นเลยครับเห็นไหมราคา164 บาท หากเรามั่นใจแล้วก็กด สั่งซื้อเลยนะครับเห็นไหมตรงสีกรอบสีแดงอยู่ข้างล่างที่ผมลงไว้นะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รับรองว่าสั่งของ ได้ตามที่ต้องการแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
เป็นไงครับหลังจากที่เราดูวิธีแนะนำวิธีซื้อของออนไลน์จากเว็บ ลาซาด้า ซื้อแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ชัวร์ ผมมั่นใจ 100% วิธีของผมนะครับอย่าลืมดูคอมเมนต์ แล้วก็ดูวิธีรีวิว แล้วก็ดูหน้ารายการที่เราสั่งซื้อก่อนที่เราจะสั่งซื้อเนี่ยมันจะมีให้เลือกซื้อครับส่วนใหญ่ แล้วเนี่ย ผู้ซื้อจะ กดซื้อไปเลยจะไม่ดูตรงที่เลือกซื้อตรงที่ผมบอกครับมันจะมีถ้ามันมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มอ่ะ มันจะมีรูปภาพแล้วก็ราคาให้เลือกซื้อก่อนส่วนใหญ่เราจะกดสั่งซื้อเนี่ยแหละครับสาเหตุที่ทำให้เราพลาดแล้วก็เอ้ยทำไมซื้อแล้ว ไม่ได้วะแม่งหลอกขายอะไรประมาณเนี้ยครับแต่บางเว็บก็มีนะครับบางทีเราต้องดูด้วยว่ากลยุทธ์ การลงภาพของร้านค้าเพื่อ อยากจะขายของ ตรงนี้ก็มีถ้าซื้อตามวิธีที่ผมแนะนำผมมั่นใจครับ หาก มีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แต่อย่าลืม กดติดตามช่อง Top Thailand กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ